ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะล้านเราอ่ะอยากแบบลองเหมานอกสถานที่ดูแบบใจกล้าใจเด็ดใจแกร่ง ไปแล้วไส้กรอกอีสาน
พี่เขาหูแตกแล้ว
ร้านนี้เฟมัสมากค่ะ น่าจะไม่ได้ไปแล้วแหละตอนนี้ เหมือนประกาศนียบัตรอะ
ครับ
มหาเศรษฐีอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะพี่คะลูกค้าหนู
อุ้ยยางมันแบนคุณพี่ยางมันแบน
ยางใคร หรือเราจะไปได้แค่นี้วะแคท Bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะและในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Bowkanyarat อีกแล้วค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะล้านเกาะล้านคือตอนนี้อยู่ที่เกาะล้านแต่ปัญหาคืออะไรวะฝนน่ะตกแน่ๆเลยวันนี้โทรหากรมอุตุเร็ว
พี่เนยอะบอกว่ากรมอุตุบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องตกสี่วันด้วยโบก็คือสี่วันที่เรามา
คือตอนนี้เราอ่ะอยากแบบลองเหมานอกสถานที่ดูแบบใจกล้าใจเด็ดใจแกร่ง แล้วตอนนี้มันจะมีทีม survey อยู่หนึ่งทีม
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงกำลังไปหาร้านเหมา ตอนเย็นครับ ไม่รู้ว่าจะได้ร้านอะไรทานกัน อยากกินทุกอย่างบนเกาะล้านนะ ไก่ย่าง หมูพวง หมูพวง เร็ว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 ถนนบนเกาะล้านโดยมากจะเป็นพวกเขาปูตัวหนอนให้อ่ะนะ เขา เขาไม่ได้ลาดยางนะครับเพื่อนๆเวลามาระวังด้วยครับขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
เจอแล้วน้อยเจอรถไส้กรอกอีสาน
รู้เนี่ยว่าใช่ไส้กรอกป่ะ
เปิดกี่โมงอ่ะ เปิดบ่ายสามถึงกี่โมงอะคะ
อ๋อ
หมดก็กลับ
มีอย่างเปรี้ยวเส้นละยี่สิบถ้าเป็นลูกใหญ่ไม่ใส่วุ้นเส้นสามสิบบาทอันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้แหนมหมูย่าง
แหนม
อันนี้หางหมูอันนี้ชิ้นละห้าสิบบาท
อ่ะตอนนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเรามีทีม survey แล้วแต่ว่าเดี๋ยวอีกทีมนึงเนี่ยก็จะออกไป survey อีกเช่นเดียวกัน
คือตอนนี้อยู่เกาะล้านลำบากนิดนึงเพราะว่าเราอยู่เกาะล้านเนี่ยเราไม่ได้มีรถอะไรก็มีไงเข้าใจไหมมีรถมอเตอร์ไซค์สี่คันแล้วก็ต้องเช่ารถกอล์ฟอีกหนึ่ง
มันเยอะแยะมากแล้วเรามากันสิบคนเพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยต้องแยกกันตอนนี้ไม่หกคนเดี๋ยวแยกกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวแยกกันไปเลยค่ะทุกคน
จริงหรือไม่
โมโหโมโห
หายใจเข้า ลมหายใจออก
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไป survey กันนะคะ ว่าที่นี่จะมีเหมาไหมเพราะว่าเราอยากออกนอกสถานที่ดูว่าแบบเฮ้ยถ้าเรามาเหมานอกสถานที่มันจะสนุกกันขนาดไหนค่ะ ไปเลย เราจะมาดูร้านไส้กรอกอีสาน มาแล้วจ้า ร้านนี้
ครับ
อุ้ยคุณลุงเขาเป็นไอ้นี่ด้วยนี่เขาเป็นรถด้วยนี่รถสามารถขับได้นี่
ช่วงโบพับพบปะเพื่อนนะครับ
เอาป่าเพื่อนๆ ลุงน้อยถ่ายด้วยกันเร็ว
ไปไปไป
เฮ้ยแพลวต้องถอยหลัง
อุ้ยเขาขายอะไรเยอะแยะโอ้
ต้องเต้นเข้าไปเต้นเข้าไป
โบถอยมาแล้ว
สิบห้าวิเอาให้เต็มเออ
คือคือหนูเห็นร้านพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูเล็งตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคือร้านพี่คือดูน่ากินมากแล้วควันขโมงมากเลยหนูถามว่าวันหนึ่งพี่ขายได้เท่าไหร่ฮะ
ประมาณเจ็ดพันกว่าค่ะ
ว้ายสร้างงานสร้างอาชีพวันนี้หนูขอเหมาได้ไหม
ได้ค่ะ
ในราคา หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท
เอ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
สิบห้าวิไป
สวัสดีค่ะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยอ่ะพี่ขายร้านตัวเองหน่อยว่าอยู่เกาะล้านมาแล้วกี่ปี
พี่ก็อยู่เกาะล้านมา สิบสาม ปี แล้วเริ่มมาขายไส้กรอกตอนช่วงโควิดพอดีอ่าเมื่อก่อนจะขายไอติมอยู่หาดแสมแล้วทีนี้คือโควิด เราก็เลยมาขายไส้กรอกมาประมาณ
อ๋อ
สาม ปีกว่าๆเนี่ยค่ะ ช่วงโควิดเลย
ขายดีไหมดูพี่ขายดีมากเลยลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยอ่ะ
ก็จะมีลูกค้าที่เขาเคยมาเที่ยว แล้วก็ลูกค้าที่เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเขารู้ว่าเราแล้วเราขายทุกวันตรงนี้เลย
ใช่ ไม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งก็จะหยุดประมาณไม่วันพุธก็พฤหัส
อุ้ย
ว้ายตายแล้วเราโชคดีมากคือตอนแรกอ่ะเราจะมาหาพี่เขา
อุ้ยอุ้ยวันนี้วันอังคาร
มีมีกินเปล่า
อ่ะ
กินปะ
You want something eat sausage?
Free free
Yeah, you want some?
What do you want to eat?
เขาเอาไปที่เส้นมาตรงนี้นะ
อ๋อไปสิคน
มอเตอร์ไซค์ขึ้น
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์คือ
Where you from?
นี่ให้พี่เขาขายเลย
Russia.
Что, прям так, что ли?
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ free free อ่ะ you eat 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 อ่ะ
อ่ะ
eat Yummy?
อย่า
Yeah. <laughs> What's your name? Philip.
ฟิลิป
Yeah, you you so good.
อ่ะ
So nice. Bye bye.
ตรงนี้ถ้าเขาจะกินก็จะกินแหนม
อ๋อ โอ้ยยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยอ่ะหนูจะถามว่าพี่ขายไปแล้วกี่ปีนะ
ดีใจอ่ะขายมาสามปีค่ะ
ขายช่วงโควิด แล้วทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาขายไส้กรอกอีสานล่ะ
ก็มันไม่มีลูกค้า นักท่องเที่ยวไม่ลงหาด แล้วก็ปิดเกาะ
แล้วตอนนี้คือขายไส้กรอกอีสานคือขายดีเลย
ก็ได้ค่ะได้
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูลองชิมก่อน หนูขอชิมอย่างละหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลย
เอาแค่อย่างละหนึ่งพอนะอุ้ยเขาทำเองด้วย
ได้เลยค่ะได้ได้ ทำเองค่ะทำเอง
อุ้ยคุณพี่เก่งมาก นี่นะคะ
ไส้กรอกทำเอง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ไส้กรอกอีสานจ้า
เอาเหรอ ว้าย ไม่เคยกินอ่ะ ข้างนอกมันกรอบๆ น้ำจิ้มหวานๆอุ้ยอร่อยอ่ะอร่อยค่ะ
วันไหน
น้องขายคอหมูย่างด้วย
มีคอหมูมีหางหมูแล้วก็มีไส้ไส้ย่าง
อืมอร่อยมาก มั่นใจแล้วว่าร้านนี้อร่อยจริงเฮ้ยทุกคนลองชิมดิ ลองชิมดิ อันนี้อ่ะ
ร้านว่าเลิศแล้วแม่ค้าเนี่ยเลิศสุดละ
พี่เขาน่ารักเนาะ
ใจดีอ่ะ
เก่ง
อยากอยู่เกาะล้านเลย
เหมือนหมูปิ้งสงสัยมันเป็นรสชาติแบบสงสัยอ่ะ
มันไม่เหมือนกับที่เราเคยกินอ่ะ มันจะแบบกรอบข้างนอก ข้างในจะมีข้าวแบบกรุบๆนิดนึง แล้วมันก็จะเป็น feel เปรี้ยวๆเล็กๆ แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะ
ก็มีน้ำจิ้ม
แต่ที่นะบางบางที่ก็จะไม่มีน้ำจิ้มบางที่ก็จะมีน้ำจิ้มใช่
หวานๆเออไม่เคยกินไส้กรอกอีสานที่มีน้ำจิ้ม
เป็นอีกเมนูหนึ่งไปเลยเหรอ
ใช่มันจะเป็น
ใช่ใช่ดูดิสุดยอดอ่ะ
คนละแบบ
ไม่มีที่กรุงเทพอ่ะ
แต่อร่อยนะ คือตอนเนี้ยเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำนะ เราจะขับเข้าไปวนข้างในเพราะว่าข้างในคนเยอะมาก เอาแล้วแกงโน้นทำอะไรอ่ะ
จะหมดรหัสแล้ว
มาละเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการเหมาของเราแล้วอุ้ยเป็นการเหมาว่า
ดีใจอ่ะ
ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างแบบลีงตัวหมดเลยวันนี้
ได้ร้านที่แบบด แม่ค้าน่ารัก
ทุกคนรู้ป่าวว่าการเหมาว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
บางคนอ่ะเขาไม่ได้เข้าใจกับเรา แต่เราก็เข้าใจว่าบางคนเขาไม่ได้เล่นด้วย
แต่เราอยากเล่นแต่เราอยากเล่น
คือเขาอยากขายในที่ที่ของเขาเป็น safe zone
ใช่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 
เวลาถ่ายเหมาข้างนอกเราจะรู้สึกเกรงเลยว่าแบบกลัวเขาไม่เล่นด้วยแต่เราจะถามเขาก่อนทุกคนที่เราถ่ายได้เนี่ยเราถามเขาหมดว่าขอถ่ายทำได้ไหมแต่พี่เขา welcome มากเล่นดิเล่นดิมาสิมาสิอะไรเงี้ยก็เลยแบบอุ้ยสนุกสนาน
มาเที่ยวเหรอคะสนุกไหมเกาะล้าน
เพิ่งออกมาก็อยู่ห้องพักอะครับ
อ๋อเพิ่งมาวันนี้เลย
ใช่ครับ
เกาะล้านสนุกมาก
เกาะล้านสนุกมากแต่ต้องขับรถระวังนะจ๊ะ
น่ากลัวมากเลยอะทาง
มอเตอร์ไซค์ที่เบรก
ต้องขับระวัง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เบรกไม่อยู่
ต้องเช็ครถก่อนออกอันตรายมาก
ยิ่งถ้าถ้าเป็นหน้าหน้าหน้านี้นะคะทางลงเขาว่าต้องขับระวังเพราะถนนมันลื่นเนาะประมาณเจ็ดแปดคันซ้อนกันได้อะ
ว้ายอันตรายนะใครมาเกาะล้านอ่ะเย้ขอบคุณนะคะ Happy enjoy ค่ะไปค่ะคุณพี่ พี่กินไหมฟรีฟรีเอาป่ะ
เอาครับ พี่หาที่จอดเลยพี่
ร้านนี้ famous มากค่ะอุ้ยร้านนี้ดังมากตายเราไม่ได้ไปแล้วสวัสดีค่ะมากินเร็ว จริงเหรอเอาหนูติดตามลุงน้อยเหรอแล้วเนี่ย จริงเหรอกินฟรีกินเร็วเอากลับไปกินเร็วๆถ่ายรูปถ่ายรูปมา
เดี๋ยวพี่โบถ่ายรูปก่อนไหมครับ
พี่คะให้พี่เขาเลยไหมมอบให้พี่เขาเลย
มอบคนไหนคะ
คนคนคนพี่คนสักคนตัวคนดี
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปไปหน่อยเป็นการมอบ เย้อร่อยนะคะอร่อยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอให้อร่อย
ขอให้อร่อยนะคะลืมคำว่าขอ
อร่อยครับ อร่อยจริง
ใช่ไหมร้านนี้อร่อยจริงเนาะไม่ได้ไปมาเลยแต่ต้องไม่แต่ต้องกินด้วยนะพี่คะพี่ทำเป็นชุดๆมาเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้
บ๊ายบายค่ะโชคดีนะคะ
คนนี้ของคนเสื้อดำเหรอพี่
นี่นี่นี่คนไหนคนไหนเมื่อกี้มอบเอาซื้อตัวดำก่อนนะไม่ไม่ฟรีวันนี้ฟรี หนูอะไรหนูอะไร
กุ้งนาง
กุ้งนาง
เอาแบบไหนลูกกุ้งนางกินเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวคะ
ไม่เปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวจ้ะ นี่มาแล้ว เหมือนประกาศนียบัตรอะโอเคบ๊ายบายขอบคุณนะคะ กินไหมคะพี่ฟรีกินเร็วกินเร็วอร่อย กินไหมเออนั่นแหละปากกิ้งเฮียพี่อยากกินอะไรพี่สั่งเลยฟรีวันนี้มาเลยพี่พี่กินเลยฟรีร้านนี้อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยครับ
ใช่ไหมพี่กินบ่อยใช่ไหมรู้น่ะ
กินบ่อย
เอาเลยพี่สั่งเลยจ้าฟรีจ้า
ไปเอาเปล่าพี่แจกฟรีไปเอาแจกระวังรถนะครับ
บ๊ายบายค่ะพี่ บ๊ายบายโอ้ยเร็ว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 ไปบีเร็วระวังรถระวังรถสั่งเลยระวังควันนะลูก
กินอะไรคะวัยรุ่น
กินอะไรคะสั่งได้เลยนะทานไส้กรอกไหมคะฟรีนะคะ
ชอบแบบชอบที่เสือทุกคนส่งสายตาแบบ
กินดีไหมวะอยากอยากจะแวะ
ทุกคนทุกคนแบบเอ๊ะมันเออมันเบรกเบรกนิดนึงแบบเฮ้ยอะไรของพวกมึงวะไส้กรอกไหมคะฟรีนะคะไม่เราอ่ะต้องแอบแอบบางพวกเราเยอะจริงๆเป็นโบก็ไม่ว้ายพี่เคยกินไส้กรอกอีสานไหมคะวันนี้ฟรีค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เอาจริงๆบ้าเดี๋ยวโบจะทำให้ดูว่าทำไมบางคนถึงไม่แวะ มันเยอะเกินบอกให้ไปแอบ ไปนั่งในรถรถกอล์ฟเลย กินไหมคะไส้กรอกฟรีวันนี้กินไหม มาเร็ว
เขาตัดสินใจอยู่
เย้ กินเลยค่ะวันนี้ไส้กรอกอีสานฟรีนะคะทานเลยค่ะอร่อยมากร้านนี้ที่หนึ่งในเกาะล้านละ
มาเอาแบบไหนลูกไส้เนาะ
เอาเลยค่ะกินไส้กรอกอีสานไหมคะวันนี้ฟรีนะคะเอากลับบ้านได้เลยนะทานได้เลยนะคะอร่อยมากไส้กรอกอีสาน
อันนี้เด็กเปรี้ยวมีใครเอาไหมคะ เด็กเปรี้ยวเหรอคะใช่ค่ะ
ลองกินย่างเราลองกินให้พี่ดูสักคำเลยลองชิมลองชิม อร่อยเปล่า ทำมือนี้ นี่ ของครับ
ทานไหมคะฟรีนะคะ
ไส้กรอกอีสานฟรีนะครับ
ว้าว
อ่าเออ
ระวังรถค่ะขอบคุณมากเลยกินแล้วเลยอร่อยร้านนี้อร่อยมากเอากลับไปทอดที่บ้านก็ได้
จอดชิดหน่อย
พี่นะ
โอ้ระวังโอ้ย
พี่นะ
โอ้ระวังโอ้ยโอ้ย
ว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วไม่ไม่ไม่ ไหวไหมไม่พี่
ไหวไหว
เป็นไรป่ะเป็นไรป่ะ
ว้าว
เอาไปเลยสองสามแม่เลยไหม
มาเหรอ
คุณแม่ไม่มาคุณแม่คืออยู่บนเกาะล้านไม่ไหวจริงมันผจญภัยเกินเอากี่ชุดหนูสั่งให้
เอาชุดเดียวพอค่ะเดียว
คุณพี่หนูขอชุดเดียวเอาแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เอาเปรี้ยว
เอาแบบเปรี้ยวชุดหนึ่งจ้ะเจ็บป่ะไม่เจ็บใช่ป่ะ
ไม่เจ็บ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 หนึ่งช็อตไปเลย
ขอบคุณนะคะอร่อยอร่อยค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวต้องเลิกเรียกลูกค้าก่อนอยากไปแว้นน่ะอยากแบบมี feel แว้นน่ะ
เคยอยู่เกาะล้านมาก่อนทำได้นะคะ
จริงเหรอเอาแล้วทำไม
ใช่เคยมาทำเคยมาทำโรงแรมอยู่ตอนนี้ก็มา
โอ้ แล้วนี่มาเที่ยว
ใช่มาดูที่ทำเพิ่ม
ว้า ย
แต่แต่ยัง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 ไม่
เอามีมีมีโปรโมทไหมอยู่โรงแรมอะไรขายเลยเราขายเลยว่าทำไมคนถึงต้องมาพักที่พักเรา
สวยติดทะเลแล้วก็มี
หมายถึงเจ้าของหรือหมายถึงที่พัก
พี่พี่ของพี่ที่พักสวย
อ๋อที่พักสวยคือเราเท่าไหร่จ๊ะ
เอา
แต่มาช่วยเขาแต่ไม่รู้
อ่าใช่แล้วพีพีวิลล่ามีที่หนึ่ง
มีพีพีวิลล่าอีกที่หนึ่งสวยไหม
อ่า พีพีวิลล่าสวยค่ะเป็นมีสระน้ำบ้านทะเลสวยก็ติดข้างๆกัน
โอ้โห
ใช่
มหาเศรษฐีอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ
ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นเศรษฐีคนต่อไปไง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
มาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อันนี้ช่องช่องอะไรนะ
bowkanyarat ค่ะ จริงเหรอ
เคยเพราะว่าเพราะว่าตอนที่นั่งอยู่ท่าเรือยังเห็นเห็นหน้าน้องคนนี้ยัง
โอ้ใช่หนูไปหนูไปแถวนั้นแหละบ๊ายบายค่ะพี่อย่าลืมไปตามหนูนะ
ครับครับ ครับครับครับ
bowkanyarat ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ว้ายสวัสดีค่ะกินเลยค่ะพี่ฟรี
พี่คะเปรี้ยวได้แล้วค่ะ
เปรี้ยวได้แล้วเปรี้ยวได้แล้วจ้าแดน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 ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่ไงคุณพี่กินไหม
สั่งแล้ว
อ๋อเหรอร้านนี้อร่อยมากเขาจะมีเป็นแบบไส้กรอกอีสานที่มีน้ำจิ้มให้ด้วยกินเราเคยกินน้ำจิ้มไหมที่มันเป็นไส้กรอกอีสานแล้วมีจิ้มน้ำจิ้ม อ๋อเคยแล้วโบยังไม่เคย
คนอีสานเขาจะชอบใส่น้ำจิ้ม
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เพราะว่าปกติที่เรากินอ่ะมันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆแล้วกินเลยแต่นี่คือครั้งแรกที่ได้กินเลยนะแบบมีน้ำจิ้มอร่อยได้ยังคะ เดี๋ยวไปตามให้ พี่คะลูกค้าหนู อันนี้ไส้กรอกฟรีจ้าไม่ต้องซื้อเลยได้ฟรีเลยพี่ไม่น่าได้ไปร้านนี้ขายดีจริงว่ะ
เราว่าเธอ
มอบมอบมอบนี่ค่ะได้แดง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 ขอบคุณค่ะกลับดีๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับเธอ
ฮะ
เราว่าเธอไปนั่งแอบก่อนเพื่อที่จะได้ไปถ้ายืนเรียกเงี้ยคนก็มาเรื่อยๆ
ไม่ได้เรียกใครเลยนะไม่ได้เรียกใครเลยนะพี่กินไหมมากินเร็วกินไหมคะพี่ฟรีทานไส้กรอกไหมคะฟรีนะคะ
ด้านไหนคะ โอเคขอบคุณครับเอาอะไรลูกหนุ่มเอาอะไรคะหนูกินอะไรลูก
ทานเลยทานเลยไหมทานเลยเอาอีกเอาอีกไปเร็วเอาอีก อุ้ยแกะยังไง
นี่ไงจ้ะตรงนี้จ้ะ
เออดึง
อ๋อดึงออก
นี่จ้ะ
ว้าย
นู่นครับ แม่ดูเขาทำครับ
นี่ ครับ กลับดีๆครับ ทานฟรีค่ะทานเลยนะทานได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะพูดแต่เก่งนะถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาไส้อะเข้าไปใช่ป่ะในอันนี้คือหนังหนังอะไรคะ
หนังหมู
หนังหมูเสร็จแล้วเราต้องเอาอันเนี้ยมัดให้มันเป็นลูกเว้ยเพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นเหมือนไส้กรอกที่มันใส่เข้าไปแล้วจบอะเก่งมากทำไมเราถึงขายไส้กรอกอีสานอาจารย์ไม่ขายอย่างอื่น
ไม่รู้จะทำอะไร
อันนี้เซียนของจริง
อย่าลืมแวะพาเพลินนะ
พาเพลินไหนครับ ได้เดี๋ยวไปนะ
เราได้สิบเปอร์เซ็นต์นะผม
เจอกันบ๊ายบาย
ลูกค้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไปครับ
ไปกันค่ะ คือตอนนี้เราอยากมี feel แบบว่าขับทั่วเกาะเพื่อแบบแจกจ่ายใช่ป่ะแต่ลุงน้อยเนี่ยต้องเอาไปเก็บเพราะว่าเป็นตัวเรียกลูกค้า มามามาเร็วเร็ว
มอบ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 เร็วมอบเร็ว
แท
แทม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 
ขอบคุณนะคะ ไม่มีทางได้ไปแน่ๆอะไรอะมาจากไหนอะ
สมาชิกใหม่
เอามาจากไหนวะ
ไม่รู้
อันนี้กลับกรุงเทพด้วย
ไม่แล้วจ้างมันไปด้วยเหรอ
ไม่คือร้านพี่เขาอะดังอยู่แล้วเมื่อวานเราขับผ่านอะคือคนเยอะ
ตอนนี้กำลังหาไส้กรอกอีสานคือสุธีมาในทางที่มันแบบหลงเหลงมากอะ
เราอาจจะพบเจอก็ได้นะที่รัก
สุด
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
เฮ้ยไส้กรอกอีสานปะ
เฮ้ยใช่
ใช่ใช่ใช่เหรอเฮ้ยใช่ไส้กรอกอีสานเชี่ยเก่งมากสุธีเธอเก่งมากเลยอะแต่ร้านพี่เขาดังอยู่แล้วจริงมันก็เลยทำให้คนดึงดูดคนเยอะมาก ไปแล้วไส้กรอกอีสาน
พี่เขาหูแตกแล้ว
โอ๊ยไส้กรอกไหม้แล้ว
อุ้ยยางมันแบนคุณพี่ยางมันแบนยางใคร
จริงเหรอทำไงอ่ะหรือเราจะไปได้แค่นี้วะแคท
มันไปได้ใช่ไหมคุณมี่
งั้นหนูไม่ซ้อนดีกว่าปะไม่ซ้อนดีกว่าพี่เขาก็
ลูกค้ากลัว
ซ้อนไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปกับสุธี เพราะว่ายางแบนแล้วสิ่งที่สุธีคือทำคือ
เป็นพ่อค้าไส้กรอก
ใช่
อ่ะกลับก่อนพี่กลับก่อนอ่ะ
ขายตรงนี้เปล่า
นี่ไงคุณพี่คนนี้ไง คุณพี่ทานไส้กรอกอีสานไหมโอเคมาเลยพิเศษเลยพวกหนูจอดเลยเอาอะไรบ้างสั่งเลยจ้า
นี่ นี่ลูกค้ามาตามเธอ
กินเลยค่ะฟรีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะร้านนี้อร่อยใช่ไหม
เอาเลยครับ
โอ้ยจริงเหรอสวัสดีค่ะสั่งเลยจ้าจะมีไส้มีหนังหมูหน้ากากหมู
อุ้ยคุณโบทำเป็นไอ้ตุ๊กตาลมอ่ะที่เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ยืนเรียกเนี่ยพี่โบต้องยืน
ใช่คุณโบต้องไปยืนตรงนู้นข้างหน้า
ไส้กรอกอีสานค่ะ ไม่คนนึกว่าผีครับไม่เหมือนเราทำอะไรรู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนที่เพื่อให้คนน้อยลง
หนี
พี่เขายังไม่เข้าใจเลยมึงจะหนีกันทำไมจะย้ายทำไมคือตอนแรกอยากแค่แบบซ้อนได้พี่เขาแต่ซ้อนไม่ได้ไงยังแบนน่ะ
อันนี้ของลุงค่ะ
นี่แค่อยู่หน้าบ้านก็ได้ทานไส้กรอกอีสาน เฮ้ยมีลูกค้าจอด
อุ้ยไม่เต็มเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ไส้กรอกอีสานทานเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้หนูเลยผ่านไปแล้วแล้วทีนี้แฟนหนูเขาบอกว่าไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรือเปล่า
ว้ายจริงเหรอ
หนูก็เลยเลี้ยวรถกลับมา
ถ่ายรูปกันไหม เย้ขอบคุณนะคะ
ได้แล้วจ้า
ว้ายของใครคะ
ด้านนี้เลย
คุณพี่กินเลยขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
ไม่วันนี้ฟรีค่ะไม่ไม่คิดตังค์เลยหนูจ่ายแล้วขอบคุณนะคะ
กินเปรี้ยวหรือมีเปรี้ยวพอดีน้องเขาเหมาเอาเลยนะ ได้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะกลับดีๆนะคะบ๊ายบายค่ะไปพี่เตรียม
ป่ะเราไปกันต่อดีกว่า
ไปย้าย
ไปเร็ว
ไปกันต่อ
ไส้กรอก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 
เอาไส้กรอกไหมครับ
ฟรีกินไหมคะกินตูซีจะจอดดิพี่รู้จักไส้กรอกอีสานตรงโค้งนู้นใช่ไหมอร่อยเดี๋ยวเขากำลังจะมาหาพี่นะวันนี้เป็นวันพิเศษเลยอย่าบอกนะสี่คันนี้คือกินไส้กรอกอีสานไหมจ๊ะแล้วพวกเราอ่ะไม่มีไส้กรอกอีสานแต่ถามเขาว่ากินไส้กรอกอีสานไหมรอเลยจอดรอตรงนี้เลยมาแน่ของแท้
มาแล้วเขาเขากำลังกลับด้านอยู่
ไม่ชุกแล้วหกกันนิดนึง
ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้วควันมาแล้วพี่ของแท้เลยว้าย ระวังรถวันนี้ไส้กรอกอีสานมาหาพี่ถึงที่แล้วเอาเลยกินเลยพี่เอาเลยเอาเลยกินเลยจ้ากินเลยจ้า
ยังไงมายังไงให้เขาได้ไปเผามาเนี่ย
แม่ค้าน่ารัก
แม่ค้าน่ารัก
นะ เดี๋ยวแม่ค้าจะกลับไปเต้นแล้วเอากลับไปฝากพี่ป้านะอาได้นะจ๊ะกินเลยจ้าทานเลยจ้าทานเลยจ้าฟรีนะจ้าวันนี้
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ
กระซิบอีกแล้ว
ย่างไส้ที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับด้วยภูมิปัญญาของคนอีสานนะครับ
อ่าใช่ ขอบคุณนะคะพี่
พี่บ่าวขอบคุณครับพี่บ่าว
พี่เปิดร้านอะไรพี่ฝากร้านหน่อยไหมเปิดร้านอะไรในเกาะล้าน
ผมเป็นพนักงานอยู่ที่เอ่อไอพีพัทครับผมที่ใช่
ไอพีพัทคือที่อยู่อาศัย
เอ่อเป็นรีสอร์ทของนายครับ
อ๋อ
ที่ที่หาดตะแหวน
หาดตะแหวนที่อยู่ชื่อไอพีพัท
ใช่ ไอพีพัทครับผมสวยมากมีมี
สวยไหม คุ้มไหม
sea view มีอย่างวิวทะเลเลยครับผม
วิวทะเล วิวทะเลเลยคือแล้วเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ เอ่อมีสองพันห้าสามพันเก้าแล้วก็หกพันเก้า
ว้ายใครจะมาพักอ่ะพูดเลยขายแทนขายขาย
ใช่ ใครที่จะมานะครับผมฝากได้เลย ไอ พี พัทบีชนะครับผมก่อร้าน
โอเคค่ะ
หาดตะแหวนครับผมขอบคุณมากครับพี่โบขอบคุณมากครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ขอบคุณนะคะ
นู่นเธอพี่บ่าวร้านพี่บ่าว
พี่ขายอะไรนี่ร้านพี่
พี่บ่าวซ่อมร
ร้านพี่ซ่อมรถมันมีดียังไงคะทำไมคนต้องมาซ่อมรถที่ร้านเรา
ซ่อมแล้วติดทุกคันเลยครับ
อ๋อถ้าไม่ติดคือไม่ให้คืน
ไม่คืนไป
แล้วร้านพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เปล่า
ร้านพี่บ่าวร้านช่างบ่าวเกาะล้านใครรถพังหรืออยากจะซ่อมเปลี่ยนยางอะไรได้หมดเลย
ใจดีพูดดีหน้าตาดีด้วยหน้าตาดีด้วย
โอ้ยจริงเหรอหมายถึงหนู
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะหน้าตาเราดีจริงนะคนบอกหลายคนแล้ว อภิหน้าตาไม่น่ารักเลยอ่ะอภิอยู่เงี้ย ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้เวลาย้ายกลับไปที่เดิมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้เวลาที่พี่เขาต้องไปเต้นแล้ว
ตอนนี้พี่เขาอย่างนี้เลย
อ๋อเพิ่งมาถึง และในตอนนี้นะคะหกโมงใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงสนุกมาก
สนุก
ไหมคะคุณพี่
สนุกครับ
สนุกมากโอ้โหปิ้งกันผึบผับผึบผับอ่ะเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์พี่เขาด้วยเดี๋ยวตัดไปช่วงสัมภาษณ์พี่เขากันเพราะว่าอยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเนาะว่าแบบเป็นมามายังไงที่มาทำอาชีพนี้ได้
ที่ปกติแบบอะไรขายดีที่สุด
ก็จะเป็นไส้กรอกกับไส้ย่างค่ะไส้ย่างค่ะใช่ไข่ไข่ไส้ย่างกับหมูส่วนมากมาก็จะหมดเร็วมากไส้กรอกอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มขายกี่โมง
เปิดร้านก็ประมาณบ่ายสามโมงนะจ๊ะแล้วก็ ประมาณถ้าปิดส่วนมากจะขายไปเรื่อยๆค่ะขายไปเรื่อยๆของหมดก็เข้าบ้าน
เอาของมาไงเพราะว่านี้มันอยู่ที่เกาะ
อ่าที่เกาะแล้วก็จะขึ้นเรือเหล็กมานะจ๊ะ
อ๋อคือเอาข้ามมาจากพัทยา
ข้ามมาจากพัทยาสั่งของจากมาเกลือแล้วก็ข้ามมาด้านนี้
บ้านที่อยู่แถวนี้เลย
บ้านเช่าอยู่ค่ะ เช่าอยู่ที่นี่กันจ้ะ
ขายมานานยังครับพี่
อ่าไส้กรอกนี่ขายมาสามปีจ้ะตั้งแต่โควิดขายกัน
สูตรของของพี่เอง
ใช่ค่ะใช่ทำเองทุกอย่าง
ตั้งแต่สามปีที่แล้วคือราคานี้เลยหรือว่า
ก็ราคานี้เลยค่ะยืนพื้นเลยไส้ชุดหนึ่งก็ห้าสิบบาทขายเป็นขีดค่ะขีดละห้าสิบแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่เขาเคยมากินแล้วเขาก็มากิน
กินซ้ำ
ใช่
จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่พาน้องๆเซตเนี้ยออกมาที่เกาะล้านปกติเราจะไปเป็นรถตู้แล้วก็ไปพักไปนอนค้างแต่ว่าพอช่วงเนี้ยไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะคลิปมันเป็นคลิปที่แบบไลฟ์สไตล์มากขึ้นเล่นกับพี่ป้านาอาเพื่อนๆของเรามากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้พวกเราดูแบบเป็น mood อีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งครั้งนี้มาเกาะล้านประมาณสี่วันเดี๋ยวหลังจากคลิปเนี้ยที่เราถ่ายกันอ่ะเราจะมีไปขึ้นเรือด้วยไทยมากๆใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปขึ้นเรือเพราะว่าเราจะไปนอนบนเรือกันหนึ่งคืน
อันนี้ครั้งแรกเราด้วย
ใช่อ่ะโบอยากรู้ว่าตอนนี้เธอทำงานอยู่ที่เก่าอ่ะเป็นแบบนี้ไหมแบบว่ามันจะมี mood แบบนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไงอยากอยากแชร์เพราะว่าโบไม่เคยทำงานประจำแบบเธอเลย
มันดีแต่มันจะแตกต่างกันก็คือตอนที่ทำงานเราอ่ะคือเขาจะ fix เลยว่า
เฮ้ยช่วงนี้ที่ไป outing นะก็จะแบบมี
อ๋อมันจะมี outing อยู่แล้ว
ใช่แต่พอมาทำงานแบบนี้คือมันไปเยอะแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเราทำงานแบบสนุกสนุกอ่ะจะไม่ใช่ทีมที่จริงจังเหมือนตอนทำงานประจำ
อ่า
มันจะเป็นอีก mood สนุกมาก
แต่ถามว่ามีข้อดีข้อเสียไหมมันก็มันก็แตกต่างกันไปอย่างเธออย่างเงี้ยข้อดีของเธอคือพอไป outing ปุ๊บอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ย
ใช่
เพราะว่า outing อย่างเดียวแต่
สนุกก็คือสนุก
ใช่แต่ของพวกเราอ่ะคือมา outing แต่พวกเราก็ถ่าย นะคะสวัสดีค่ะไป่ะ เตรียมกลับ เตรียมกลับที่เดิม
ที่ ที่เก่า
ไปค่ะคุณพี่เดี๋ยวเจอกันตรงนู้นนะ คือไม่เห็นคุณพี่แล้วมีแต่ควันเลยตอนนี้คือเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปรอกันที่นู่นเพราะว่าน้องๆอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวจะให้กินไส้กรอกอีสานก็เลยเดี๋ยวไปนั่งรอพี่เขาตรงนู้นแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันก่อนปะเดี๋ยวพี่เขาจะตามไปเพราะว่าพี่เขาจะต้องย่างไส้กรอกอีสานล็อตนี้ให้จบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ระหว่างทางบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคอมครับ
A few moments later.
อ่ะสุธีเป็นยังไงมาเหมานอกสถานที่แบบนี้ชอบไหมฮะ
อุ้ยชอบมากนะคือทีมเนี้ย
อ่า
เพราะว่าตอนที่เราทำงานประจำอ่ะมันจะเป็น routine อ่ะสมัยเราทำงานอ่ะคือมันเป็นประจำเลยอ่ะมันเป็น routine มากๆเธอเข้าใจปะ
เออ อ่าอ่าอ่าใช่มันต้องเข้าออกงานเป็นเวลา
ใช่
แล้วคือก็เจอแต่เพื่อนที่ทำงานเดิมๆอย่างเงี้ยคือไม่ได้ออกมาพบปะแบบพี่น้องที่คนรู้จักแบบเราเยอะๆอย่างเงี้ยไม่เคยเลยใช่ก็คือความแตกต่างตรงนี้
อืม อืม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  อ่ะแล้วตอนนี้เธอทำงานประจำชอบปะถ้าเทียบกับตอนเนี้ย
ตอนทำงานประจำก็ชอบนะแต่มันคนละมูดกับอันนี้
อ่ะข้อดีของเธอที่ทำทำงานประจำที่เธอแบบรู้สึกว่าเออมันมันดีกว่าตอนที่อยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรดีบ้าง
ข้อดีนะก็คืองานประจำเนี่ยมั่นคง
อืม เออใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าเข้าออกตรงเวลา
ใช่
แล้วเวลาเขาเรียกว่าเราเลิกงานเงี้ยคือเราตัดได้เลย
เออ
แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ของเราโดยที่ไม่ต้องสนอะไรเลยที่สำคัญคือมันมั่นคงนะมันมั่นคงนะ
มั่นคงอะ
ใช่มั่นคงแล้วก็เขามีสวัสดิการที่ค่อนข้างที่เราจะได้ผลประโยชน์นะแต่
มั่นคง ค่อนข้างดีเลยใช่ไหม
ค่อนข้างดีเลย
อ่ะแต่ถ้าพูดในมุมโบนะโบเป็นฟรีแลนซ์ใช่ป่ะคือมันก็จะประมาณเนี้ยคือเหมือนเป็นนายตัวเองก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียคนละแบบอย่างโบอย่างเงี้ยเป็นนายตัวเองแต่มันก็จะแบบทุกอย่างมันเยอะมันจัดการระบบยากอย่างเราอย่างเงี้ยคือเราทำงานตลอดเวลาแล้วมันไม่มีเวลาเข้างานเลิกงานยิ่งทำยูทูบอะมันเหมือนต้องคิดตลอดเวลาอะอย่างเธอตอนที่เธอออกมาจากงานประจำแรกๆแล้วมาช่วยโบเธอก็พูดใช่ป่ะว่าโอ้โหมันไม่มีวันหยุดเลยเนาะแบบเสาร์อาทิตย์
อืม อืม ใช่เสาร์อาทิตย์
ก็ทำเพราะว่าต้องคิดตลอดเพราะว่าเราเป็นนายตัวเองไงข้อดีของไอ้ที่ที่โบทำอยู่ตรงนี้คือเพราะโบก็ชอบด้วยเพราะว่าโบรู้สึกว่ามันท้าทายตัวเองดีอะ
อืม
เวลาแบบเราเห็นผลงานออกมาเวลาเราไปที่ไหนแล้วมันตัดออกมาแล้วมันสนุกอ่ะพออัดคลิปเสร็จมันรู้สึกว่าแบบฟูอ่ะใจมันฟูด้วย
ใช่แล้ว แล้ว
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคืองานที่โบทำอยู่อ่ะมันค่อนข้างมีอิสระนิดนึงมันแบบไม่ได้มีเวลาเข้างานเลยตายตัวมากแต่ว่าถามถึงความมั่นคงอ่ะมันก็คงไม่ได้มั่นคงเหมือนกับงานที่เธอเคยทำแต่ถ้าเกิดทำงานแบบโบอย่างเงี้ยโบก็ต้องวางแผนอย่างสุธีพอออกมาโบก็วางแผนให้อย่างโบอย่างเงี้ยก็บอกเสมอว่าทำประกันกับเมืองไทยประกันชีวิตบางคนอาจจะแบบคิดว่าอุ้ยขายหรือเปล่าแต่เนี้ยพูดมาเสมอว่าทำกับเขาอ่ะแล้วมันค่อนข้างดีมากๆเลยจริงๆก็เลยแบบอยากแนะนำต่อด้วยเพราะว่าเขาอ่ะดูแลให้เราแบบสบายใจเลยในแต่ก่อนจะว่าโบสุธีมีไลฟ์สไตล์การทำงานที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เราสองคนต้องการเหมือนกันก็คือประกันสุขภาพดีๆที่ตอบโจทย์นั่นแหละอย่างโบใช่ป่ะทำแบบ
อืม อืม ใช่ ใช่
Elite Health Plus คุ้มครองแบบครอบคลุมโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยวงเงินคือ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะอย่างสุธีอย่างเงี้ยก็ทำเป็น D Health Plus เพราะว่าเนี้ยเหมาะกับพนักงานบริษัทมากๆเพราะว่า admit ก็เหมาจ่ายเพราะว่าถ้าเกิดว่าค่ารักษาเกินกว่า limit ของสวัสดิการที่มีนะตัวเนี้ยจะมาช่วยจ่ายส่วนเกินหรือถ้าเกิดว่าอยากได้ประกันสุขภาพแบบที่เบี้ยไม่แพงสำหรับฟรีแลนซ์หรือว่าน้องๆที่มองหาประกันสุขภาพตัวแรกแนะนำเลยนะคะเหมาจ่ายเอ็กซ์ตร้าสามารถรักษาตัวได้ทุกโรงพยาบาลเลยอย่างมาต่างจังหวัดแบบนี้ใช่ไหมก็สามารถ admit ที่โรงพยาบาลไหนก็ได้มีไว้เลยค่ะอุ่นใจค่ะเพราะว่าทุกคนนะคะมีความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนกันค่ะเมืองไทยประกันชีวิตมีประกันดีๆที่คิดมาเพื่อคุณค่ะ
เพื่อคนกัน
ประกันดีๆที่ใส่ใจทุกความหลากหลายจากเมืองไทยประกันชีวิตรับความใส่ใจเป็น พิเศษ อยากได้แบบประกันชีวิตที่ใช่สำหรับคุณ คลิกเลยนะคะที่เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ตั้งใจเรียนไหม ตั้งใจเรียนไหม เอ้ เอาเป็นว่าไปเอาไส้กรอกพี่เขามากินไหมเพราะพวกเราไม่ได้กินข้าวมานั่งกินข้าวด้วยกันปะ
กินกินครับกิน
โอ้โหมาก
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยแต่มีน้ำจิ้มอ่ะอร่อยจริงไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ
จะบอกว่านี่คืออีสานแท้แล้วพรุ่งนี้เราจะยมกันมากนะเพราะเราจะขึ้นเรือ
หลายชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะเช้าอ่ะ
สิบสองชั่วโมงอยู่บนเรือไว้สำหรับวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกินให้หมดแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านที่พักพักผ่อนแล้วเพราะพรุ่งนี้เราไปขึ้นเรือวันนี้สนุกไหมทุกคน เย้ครั้งหน้าอยากให้เราไปที่ไหนนะคะหรืออยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เราด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำอะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเป็นยังไงชอบเปล่า
ชอบมากไม่อยากกลับเลยต่อได้ไหม
อยู่ต่อได้แต่กลับยังไง
เอาพี่ไว้คนนึง
เอาเลือกเลยเหรอ อ่ะพี่อยากอยู่กับลุงไหม
อยู่ได้ครับอยู่ได้